ตอนนี้ผมกำลังมาอยู่ที่จุดไฮไลท์ ของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ซึ่ง จุดนี้ ถ้าใครมาไม่ถึงก็ มาถึงที่นี่ ไม่มาจุดนี้ ก็ถือว่ามาไม่ถึง ก็จะห้ามนำอาหาร ขึ้นมากิน แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ หินรูปแบบต่างๆอันนี้ไม่ใช่หินสีฟ้า ถึงแล้วครับ ป่าหินงาม เดี๋ยวผมจะ พาขึ้นไปก็บอกว่า หินงามอยู่อีก ประมาณ100 เมตร ตอนนี้ ผมกำลังเดินขึ้นไปที่ ป่าหินงาม ซึ่งจุดนี้จะมีหินก้อนเล็กก้อน น้อยก้อนใหญ่ขึ้นมาเรียงรายกัน สวยมาก นี่คือจุดไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม ก่อนที่ จะไปดู จะให้ดูครับ อันแรกคือหินเบอร์ครับ แล้วก็หินเรดาร์ หินช้างเอราวัณหินราชสีห์ หินแม่ไก่ยักษ์หินน้ำตั้งหินปราสาทหินถ้ำมอง1 2 3 4มี8ก้อนที่เป็นไฮไลท์ เดี๋ยวผมจะ พอถึงผมจะถ่าย ให้ดู ทุกก้อนทุกไฮไลท์ของหิน ที่เขาเขียนบอกไว้ อันนี้ จะให้ดู อันนี้ก็คือ หินถ้ามอง ก็ประมาณ15 เมตรถึง จะพาไปดูหินถ้ำมองก่อนว่า ถ้ามองตรงไหน แล้วก็ต่อไป จะเป็น หินมอหำตั้งแล้วก็หินฟีฟ่า หินถ้ำมองอยู่ทางไหน ไม่แน่ใจครับ ผมขอไปดู ที่หินฟีฟ่าเวิลด์คัพก่อนก็แล้วกัน ถึงแล้วครับ หินฟีฟ่า หินฟีฟ่าเวิลด์ครับ อันนี้ผมเดินออกมาทางออกก่อนเลยเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆต้องวนทางโน้นฮะแล้วเดี๋ยวจะออกทางนี้
โอ้ ตายละ เดี๋ยวผมไปวนใหม่งั้นอ่ะ
ครับ
ไม่งั้นผมหลงแต่เดินทางนี้ไปถูกไหม
ทางนี้ก็จริงๆก็ไปได้แต่จะยากกว่า
ไปบ้าน โอ
คือถ้าทางโน้นเนี่ยมันจะมีลูกศรชี้ตลอดมันจะง่ายกว่า
เคครับ โอเค ผมกลับดีกว่า ก็อันนี้คงจะมาดูแค่
ฮะ
เวิร์ครับแล้วก็จะกลับไปทางที่เขาให้เดิน
โอ้
พอดีเห็นนักท่องเที่ยวมาก็ค่อยรู้ก็เดินตามสอนมาผมมาดักข้างหน้า เดี๋ยวผมหลงทาง อันนี้เป็นหินกลุ่มที่5ของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ ผมเริ่มมาจาก หิน ถ้ำมอง หินถ้ำ หินแม่ไก่ หินหอ มอหินตั้ง แล้วก็หินช้างเอราวัณ เขาบอกว่ามันเหมือนช้างเอราวัณ ก็คนก็จินตนากันไป ก็ลายล้อมกันอยู่นี้ก็ไม่มีชื่อ แต่ว่าก็ สวยไปคนละแบบครับ เป็นลานหินทั้งนั้นเลย แล้วก็ มีไม่กี่อันที่เขาใส่ชื่อให้ บอกว่า เหมือนช้างเอราวัณ ก็กลุ่มนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่คือด้านหลัง แล้วก็ ใกล้ๆกับหินช้างเอราวัณ ก็จะเป็น นี่ครับ ลูก UFO อันนี้ก็หินฟีฟ่า สวยงามมาก ให้ดู หินของกลุ่มนี้ ว่าสวยงามขนาดไหน อันนี้หินช้างเอราวัณ ที่มาของคำว่า อุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ คือก้อนหินพวกนี้ มีหลายรูปหลายแบบ เดี๋ยวผมจะพาเดินต่อครับ จะล้มนี่เป็นหินอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่า หินกลุ่มนี้ชื่ออะไร เขาไม่มีป้ายบอกไว้เขียนบอกว่าจะเป็นทางออกแต่ก็สวยเหมือนกัน คาดว่าจะเป็นหินของกลุ่ม ราชสีห์ เพราะว่ามันตัวหนึ่งมัน คล้ายๆราชสีห์ สวยงามมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูหินก้อนต่อไปนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหน